สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับวันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงบ๊ายบายครับ อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งคุณกำลังซ้อมอยู่ครับ เพลงอะไรก็ไม่รู้นะครับ บอกบ่ได้เป็นความลับ วันนี้พาน้องเบียร์มาอั่น เก็บขยะ เขาเอิ้นว่าเวรประจำวันนะครับ เวรประจำวันของแต่ละมื้อนะครับวันนี้มีโอกาสครับ ได้มาสอบถามอาจารย์นักดนตรีวงสองครับผมนี่ อันนี้อาจารย์ มือคีย์บอร์ดสองท่านครับ แต่ว่ามื้อนี้เราก็สิ มาสอบ อันนี้น้องชายจาก จากเสียง
จากกรมราชไสครับ
สวัสดีครับ อันนี้อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์เพชรครับ
ซื้อน้องเพชรครับ อาจารย์เพชรเฮา แต่ก่อนนี่พี่น้องน่าจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่ครับ ส่วนมากถ้าอยู่บนเวทีก็จะเห็นบ่อยนะครับว่าน้องมาเล่นน้ำดุนะครับ จนมื้อนี้ได้มาอยู่นำกันดีๆครับ พี่น้องครับ อยู่กับ วงไหนครับวงไหน
อยู่วงสองครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
วงสองสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับตำแหน่งหยัง
ตี percussion ครับ
เออตำแหน่ง percussion ครับ
ครับ
อันนี้น้องเพชรอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบครับ
ยี่สิบปี
แม่นครับ
เออคิด คิดก่อนถามก่อนคิดยังไงที่จึงถึงได้อยากมาอยู่กับวงสาวน้อยครับ
อ๋อ
ไอ้สาวน้อยลำเพลินโชว์
<coughs> มันก็ เห็นเขาเจ้าเล่นเนาะครับตั้งแต่กี้
เออ
เป็นตาม่วนแท้ซั้นดอกว่า อยากมาอยู่
เออ
ก็เลยอยากอยากมาอยู่ก็เลยอาจารย์วิไลครับ อาจารย์สุรศักดิ์
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเลยพามาเล่นมาหัว
อาจารย์ออด
<coughs> แม่นครับอาจารย์อ๊อด
อาจารย์ออด
เพิ่นเลยพามาเล่นมาหัวก็คิดว่าโอ้มันคือเป็นตาม่วนแท้ว่าซั้นดอก เออ
เออ
เห็นเขาเจ้าทำงานมีมีมีความสุขไหมครับ
เออ
ก็เลยว่าเออลองมาเบิ่งกันนะเขาเจ้าไปเล่นอยู่ไสก็นำไปเบิ่งก็นำไปเล่นนำจั่งซี้นะครับ ก็เลยนำไปเล่นนำบัดนี้ไปมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งมาอยู่เด้อเพิ่นสิว่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดวงสองอยู่
อืมอันนี้ผู้ใดบอก
ว่าซั้น ไอ้อาจารย์อ๊อดล่ะครับ
อาจารย์ออดเนาะโอ้
แม่นครับ เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดวงสองอยู่
โอเค เออ
จั่งมาสิฝากให้ว่าซั้น
เออ
ครับ <coughs> สิฝากให้ ก็เลยได้มาอยู่นี่แหละครับบัดนี้
อันนี้ เออ
ก็เลยก็เลยมาอยู่แบบเต็มตัวเลยครับบัดนี้
เอออยู่เต็มตัวแล้ว
แม่นครับ
วันนี้อัน ความรู้สึกแรกๆเลยที่ได้ที่ได้รู้ว่าเจ้าของสิมาอยู่กับ
โอ้ดี ดีใจแรงครับ
เออ
ดีใจบ่คักบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้นะ
เออ
บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้สิได้มาอยู่อีหลีนะครับ
แม่นบ่ อืม
ส่วนมากก็มาเล่นเล่นหัวหัวซื่อเนาะครับเนาะ ตามที่เห็นอยู่เทิงเวที
เออ
มาเล่นเล่นหัวหัวซื่อ
มาเล่นๆหัว
แม่นครับ
บัดนี้ได้มาอีหลีแล้ว
มาอีหลีครับ ถือว่าก็
แท้แล้วบัดนี้ของแท้แล้ว
แม่นครับก็ภูมิใจ
เออ
ภูมิใจในสิ่งที่ที่ที่นี่นะครับ ที่ที่ได้มาก็โอ้
บัดนี้ประสบการณ์ ตั้งแต่เราเล่นดนตรีจั่งใดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการเล่นดนตรี
อ๋อ ที่แรกก็ ไปนำวงกลองยาวแถวบ้านก่อนครับ
โอ้
บัดนี้เออแต่กี้ไปตีกลองยาวก่อนก็เลย
วงกลองยาวแถววัด เออ
ก็เลยไปลำซิ่ง
เออ
เขาเจ้ารับมือเปิดก็เลยไปลองลองไปเบิ่งสินะครับ
โอ้
พอนั้นแล้วก็เลยเข้าไปเรียนวิไลนาฏ
หึ
ผมก็เลยเข้าไปเรียนวิไลนาฏศิลป์
โอ้วิไลนาฏศิลป์
ครับก็เลยไปพ้ออาจารย์ว่าผมเพิ่นก็ให้เล่นเคียงเป่าก่อนครับที่แรก แต่กี้เป่า
เอาตัวตัวจบนาฏศิลป์มาบ่
แม่นครับ
ป๊าดดีกรีไม่ธรรมดาครับจบนาฏศิลป์ครับ
แม่น ผมก็ที่แรกก็เป่าวงโยบัดนี้เป่าบ่คือเพิ่นก็เลยไปตีเบสดำแม่นครับไปตีเบสดำไปตีสแนร์นะครับ
โอ้ เออเออ เออ เออเออ
ก็เลย บัดนี้ก็เลยบัดนี้เขาเจ้าก็เลยให้เฮ็ดวงลูกทุ่งเล่นยามเที่ยงจั่งซี้นะครับ
อืม
ครับก็เลยมักมาแต่พู้นครับ
เล่นลูกทุ่งยาม
แม่น
บัดที่นี่อั่น ประสบการณ์เล่นดนตรีเราไปเล่นวงใดเนี่ย
อ๋อเคยอยู่หนูพานวิเศษศิลป์ครับ
หนูพานวิเศษศิลป์
แม่นครับได้อยู่ได้ฤดูกาลหนึ่งนี่ครับก็เลยลง
ฤดูกาลหนึ่งเออ
ก็เลยมามามาย้ายมามาอยู่หม้องนี้แหละครับ
คือง่ายๆกับวงการหมอลำคือวงที่สอง
แม่นแม่นครับอันนี้คือวงที่สองครับ
เออ อันนี้คือวงที่สอง
แม่นครับ
ของวงการหมอลำ
ครับ
หลังจากที่เราไปหาประสบการณ์
แม่นครับ
มาจากรถอิหยังก็เขาเอิ้นยู้รถยู้ตีกลอง
เอ้ยแม่นแม่นครับเล่นกลองยาวแต่กี้
เออกลองยาว
ครับ
เคยรถแห่บ่เคยเล่นรถแห่บ่
รถแห่ก็เคยอยู่ครับรถแห่เคยครับ
เออเคยเล่นรถแห่แล้ว
ครับรถแห่เคย
ลำซิ่งก็เคยขึ้นแล้ว
แม่นแม่นครับ
วันนี้ลำโมก็ขึ้นแล้ว
ลำหมู่ก็ขึ้นแล้วครับ
อันนี้ก็มาหาประสบการณ์วงสองนี่
แม่นครับ
เออจนได้มาขึ้นอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
แม่นครับ
ที่แรกผมก็บ่คิดว่าน้องเขาจะได้มาอยู่นำกันครับ แต่ว่าวันที่เปิดปิดฤดูกาลผมก็เลยถามว่า
ครับ
โตอยู่วงใดว่าซั่นนั่นเด้อ้ายว่าซั่นเป็นเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่น่ะ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้บ่ได้แต่อยู่นี่ตัวนี่วะ
<laughs>
เออได้มาอยู่นำกันครับ
ครับ
สุดยอดแฮง อายุยี่สิบปีครับฝากพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ช่วยสนับสนุนอาจารย์นักดนตรีครับ เออพวกสาวน้อยวงสองครับรอติดตามผลงานรอติดตาม
แม่น
พี่น้องอาจจะได้เห็นคลิปต่างๆถ้าวงสองมี คนที่ถ่ายคลิปนะครับแต่ว่าวงหนึ่งก็ถ่ายอยู่
ครับ
ผมก็จะถ่ายเป็นหลักวงหนึ่งอยู่บนเวทีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าเป็นวงสองก็
จะมีแอดมินอยู่ครับ
มีแอดมินนะครับ
แม่นแม่นครับ
แอดมินเพิ่นน่าจะถ่ายอยู่ดอกเนาะของเฮียหน่อยเนาะช่องเฮียหน่อยเออ
ถ่ายถ่ายอยู่ครับ แม่น
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมีแอดมินสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ช่องของเฮียหน่อย
แม่นครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นจะถ่ายนะครับบรรยากาศอาจารย์นักดนตรีนะครับ
ครับ
มื้อนี้ก็ได้มาอยู่นี่จักเดือนแล้ว
สิพอเดือนแล้วครับ
พอเดือนเนาะเป็นจั่งใดการเป็นอยู่
ครับผม โอ้สบายครับอยู่ดีครับ
เออ มีห้องพักให้
มีห้องพักให้มีที่นอนให้พร้อม
มี เออมีที่นอนให้บ่
มีฮอดพัดลมให้
เออ
ครับ
มีหยังอีก
มีซุอย่างครับแนวกินก็ดี
เออ เออเออ
อ่าดีซุอย่างครับอยู่นี่
กับข้าวนี่เพิ่นให้จั่งใดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้กินเทื่อเดียวบ่หรือ
กับ เช้าเที่ยงแลงครับ
สามคาบเลยติ
สามคาบเลยครับเช้าเที่ยงแลง
ปาดโธ่ แล้วอั่นห้องน้ำสะดวกอยู่เนาะ
ห้องน้ำสะดวกครับมีฮอดคนล้างให้
เออห้องน้ำ เออเออเออ
<laughs> มีคนล้างห้องน้ำให้
สุดยอดครับ อาจารย์นักดนตรีเฮาครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเจนแรกครับ
ครับ ครับ
ชุดแรก เจนแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเออสิเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ไว้ได้พี่น้องครับ
<laughs>
เขาสิได้จดจำว่าเอออาจารย์ เพชรนะครับอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์มือเปอร์คัชชั่นนะครับเออ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวก็สิสอบถามอาจารย์นักดนตรีไปหลายๆคนนี่ครับ
ครับครับ
สอบถามอาจารย์นักดนตรีไปว่าผู้ใดมาจากไสมาจากไส
อ๋อครับผม
เออพื้นเพเป็นคนกาฬสินธุ์เนาะคนกาฬสินธุ์นำกัน
แม่นแม่นครับ ครับ
กาฬสินธุ์กมลาไสย
ครับผม
นะครับ วันนี้ สิ้นเดือนนี้ก็สิได้ออกงานครับพี่น้องวันนี้
สิ้นเดือนครับสิ้นเดือนฝากติดตามนะครับ
เนี่ยฝากติดตามเด้อพี่น้องครับให้กำลังใจกับ
ครับผม
ทีมลำเพลินโชว์นะครับ
ครับผม
อาจารย์นักดนตรีลำเพลินโชว์นะข้างนอกอะสิซ้อมเพลงแหน่จักหน่อย ซ้อมแดนเซอร์นะครับซ้อมแดนเซอร์
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีหลายๆท่านเดี๋ยวผมจะไปไป ทำการถ่ายคลิปนะครับ เออสอบถามอาจารย์แต่ละคนแต่ละคนเอานะครับ
<laughs> ครับ
เพื่อจะได้รู้ว่าเออผู้ใดเป็นยังไงมาจากจากไสนะครับ ให้พี่น้องฝากติดตามเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ปีนี้ก็จะคนนักดนตรีสาวน้อยลำเพลินโชว์
ประมาณสิบสิบสามอยู่บ่ครับ
สิบสามคน
ประมาณนี้
ครบแล้ววะ
ครบเบิดซุคนแล้วครับ
ครบครบทุกชิ้นแล้ว
ครับผม
เออ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปไล่เมืองเอาว่ามี
ครับ
นักดนตรีจักท่านจักคนนะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายพี่น้องเมืองเมืองบรรยากาศไปเรื่อยๆครับอาจารย์นักดนตรีก็ช่วงนี้ยังไม่มีใครมาอัปเดตคลิป เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องเมืองไปเรื่อยๆครับการสัมภาษณ์อาจารย์นักดนตรีนะครับแล้วก็มีรุ่นใหญ่ด้วยเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับมีรุ่นใหญ่ครับอันนี้คือเป็นบรมครูครับเออ
ครับ
พอถือว่าเพิ่น โอ้อยู่กับวงดังในอดีตครับเดี๋ยวไปสอบสอบถามให้พี่น้องเอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับขอกันคลิปต่อไปขอบคุณ
ครับผม ผมครับ
เอฟซี แฟนคลับสาวน้อยเป็นแฟนครับแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปครับพอกันสวัสดีครับ ขอบคุณน้องเพชรด้วยครับผม
ครับผม
เอออาบายบาย